มาเผากับสาวเจนอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็สาวเจนก็ ไปส่งของนะคะ ส่งของมีออเดอร์เข้านะคะ15ชุดนะคะ15ห่อนะคะออเดอร์ นี่ค่ะ ไปส่งของนะ จะ ไปส่งของกันนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวถึงที่หมายแล้วก็ นี่ค่ะมาดูกันต่อนะคะ ถึงที่หมายแล้วค่ะ เดี๋ยวถึงที่หมายก่อนนะคะ นี่ค่ะ เรากำลังเดินทางไปส่งของนะคะ มันจะอ้วนอัวนิดนึงนะคะแป๊บนึง
โอ้ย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 
ก็ถึงที่สาวเจนมาส่งของแล้วนะคะ ส่งแฟกนะคะ ส่งแฟกนะคะ ส่งแฟกรอรับได้เลยนะคะ คุณแม่ที่อยู่กระทุ่มแบนกับพี่สาวในเฟซนะคะ สาวเจนกำลังจะส่งให้นะคะ รอรับได้ค่ะ ก็จะมี พนักงานเขา เตรียมใส่กล่องให้นะคะ นี่ นี่ค่ะต้องรอถามเขานะว่าของกี่วันถึงนะคะ ต้องดูระยะทางด้วยนะคะ ต้องดูน้ำหนักชั่งน้ำหนักก็ดูระยะทางด้วยนะคะ ค่ะ ถามเขา แปลกอยู่ใกล้ตลาดค่ะ เราต้องดูน้ำหนักกับ ระยะทางด้วยนะคะส่งของนะคะนั่นสาวเจนก็ ขอตัวไป นะคะ บอกอันนี้เขากันนะคะ ต้องใช้โทรศัพท์นะคะ สาวเจนไม่ได้ลงคลิปนะคะ เดี๋ยวจะลงให้ดูทีหลังนะคะ เจนก็ไปส่งมาแล้วนะคะ เราก็ดู ระยะทางกับน้ำหนักด้วยนะคะ นี่2กล่องใน100 กว่าบาทนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็นี่กับสาวเจนก็ขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ ฝากติดตามช่องบ่าวพีกับสาวเจนด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเจนทำคลิปต่อไปนะคะ สำหรับที่นี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายจ้า